สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART หก ผลไม้มงคล ควรปลูก วันนี้จะมาพูดถึงการปลูกผลไม้กันบ้างครับ หลายคนมีพื้นที่ใช้สอยอาจจะไม่มากนักก็สามารถที่จะปลูกผลไม้บางอย่างในบ้านได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีความเป็นมงคล แล้วก็สามารถที่จะนำมารับประทานได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้เลยครับ เพราะว่าบางต้นนั้นให้ทั้งร่มเงาให้ทั้งผลในการที่จะนำมารับประทานรวมทั้งมีชื่อที่เป็นมงคลอีก วันนี้ก็เลยนำเรื่องราวที่น่าสนใจกับ หก ผลไม้มงคลควรปลูกในบ้าน จะมีผลไม้อะไรกันบ้าง ลองไปฟังกันเลยดีกว่าครับ ข้อแรกเลยครับ เขาบอกว่าผลไม้ที่มีความเป็นมงคลก็คือต้นมะยมนะครับ ต้นมะยมนั้นเป็นต้นไม้ที่เขาบอกว่า มีชื่อที่เป็นมงคลครับ มะยมหรือนิยมชมชอบแบบนี้ก็คือจะมีคนรักใคร่สรรเสริญ ไม่มีศัตรูมาให้กวนใจ แล้วก็ยังช่วยป้องกันทูตผี ร้ายที่จะมาทำร้ายคนในบ้านอีกด้วย ทั้งนี้ก็ควรปลูกอยู่ในทิศตะวันตกเพื่อเสริมดวง ช่วยป้องกันพวกคุณไสยต่างๆ แล้วก็ช่วยให้แคล้วคลาดจากคดีความทั้งหลาย อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ วิธีการปลูกก็นำเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์มาปลูกในดินร่วนซุย ดูแลรดน้ำทั้งเช้าและเย็น แล้วก็ตั้งต้นให้โดนแดดแบบนี้แหละครับ ก็คือการปลูกต้นมะยม เราก็เลือกต้นมะยมพันธุ์ดีๆเนี่ยมาปลูกนะครับ แล้วก็ปลูกให้อยู่ในทิศตะวันตกนะ อันนี้คือลักษณะก็คือแล้วเขาบอกว่าความเชื่อก็คือว่ามะยมก็คือคนนิยมชมชอบ สามารถที่จะป้องกันพวกภูตผีปีศาจคุณไสยต่างๆได้ด้วย ฟังแล้วก็โอ้โหเลยทีเดียวนะครับ ก็ลองปลูกต้นมะยมกันดู ลูกมะยมลูกเล็กๆก็สามารถที่จะนำมารับประทานได้ด้วยอีกนั่นเอง เพราะถ้ารับประทานก็จะเปรี้ยวๆนะครับ จิ้มกับเกลือแบบนี้ ผลไม้อย่างที่สองที่จะพูดถึงในวันนี้ครับ ก็คือขนุน ขนุนนั้น เนื้อและเมล็ดของขนุน เราสามารถที่จะนำมารับประทานได้ มีทั้งรสชาติหวานมันนะครับ การปลูกในบ้านก็จะเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับคนในบ้าน เป็นที่รักใคร่ มีคนสนับสนุน ปลอดภัยจากการนินทาว่าร้ายอันตรายทั้งปวง เขาแนะนำว่าให้ปลูกต้นขนุนเนี่ยทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ ก็จะช่วยให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ วิธีการปลูกก็นำต้นกล้านะครับ ที่ได้จากการติดตาทาบกิ่งมาปลูกลงในดินร่วนผสมปุ๋ยคอก คลุมดินที่โคนต้นด้วยฟางข้าวหรือหญ้าแห้ง หาไม้หลักมาปักให้ต้นยึด แล้วก็ดูแลรดน้ำให้ชุ่มแต่พอดีนั่นเองครับ ก็คือค่อยๆปลูกขึ้นไปนั่นเอง ก็จะได้ต้นขนุน แล้วก็ออกลูกออกมาให้เราสามารถที่จะรับประทานได้นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลอีกประเภทหนึ่งนะ คือต้นขนุน สาม ครับ ต้นน้อยหน่า ต้นน้อยหน่าหลายคนนะครับก็ อาจจะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างเพราะปัจจุบันเนี่ยอาจจะเห็นไม่เยอะมากหรือเห็นตามซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้างก็มีนะน้อยหน่าจะมีรสชาติหวานอร่อยเนี่ยก็จะต้องเป็นน้อยหน่าที่ถูกคัดสรรมาอย่างดีแล้วก็ถือว่าเป็นผลไม้อีกประเภทหนึ่งที่สามารถปลูกในรั้วบ้านได้นะขนาดต้นก็ไม่สูงมากผลให้เก็บกินได้เรื่อยๆต่างหากการปลูกน้อยหน่านั้นก็ง่ายมากครับถ้าหลังจากที่เรารับประทานเนื้อน้อยหน่าหมดแล้วก็เอาเมล็ดที่อยู่ภายในนั้นไปล้างน้ำตากแดดจากนั้นก็ขุดหลุมไม่ต้องลึกนะครับหยอดเมล็ดน้อยหน่าไว้สัก สามถึงสี่ เมล็ดก็เพียงพอแล้วหลังจากปลูกไปประมาณ สองถึงสาม ปีก็ออกผลมาให้รับประทานกันแล้วล่ะเพราะฉะนั้นแล้วใครอยากที่จะปลูกต้นน้อยหน่าเนี่ยก็ไม่ยากเลยครับรับประทานเสร็จก็นำเม็ดมาปลูกต่อ สี่ครับ ต้นฝรั่ง จริงๆฝรั่งนั้นมีหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวบางพันธุ์ก็ต้นใหญ่ใช้พื้นที่เยอะแล้วก็ให้ร่มเงากับผู้อยู่อาศัยได้แต่บางพันธุ์นั้นก็ใช้แค่ในกระถางนะครับก็สามารถที่จะออกผลมาให้เรารับประทานกันแล้วแถมผลก็ยังนำไปทำได้หลายอย่างเลยทีเดียวรับประทานสดก็ได้ทำขนมก็ได้ทำน้ำฝรั่งก็ได้แล้วเขาบอกว่าเจ้าฝรั่งเนี่ยเป็นผลไม้ที่ช่วยในการควบคุมน้ำหนักลดน้ำหนักเพราะมีแคลอรี่ต่ำวิตามินซีสูงอีกด้วยนั่นเองครับกินแล้วก็อยู่ท้องเพราะว่ามีไฟเบอร์และมีกากใยที่สูงด้วย แต่ว่าฝรั่งจะต้องเป็นผลไม้ที่ต้องดูแลมากหน่อยนะเพราะว่ามีแมลงศัตรูพืชอยู่พอเยอะพอสมควรเลยเขาบอกว่าวิธีการปลูกฝรั่งส่วนมากก็ใช้วิธีการตอนกิ่งครับหากปลูกไปสักพักแล้วก็จะออกดอก นะครับจากนั้นก็ แล้วก็ติดผลนั่นเองครับ พอผลเริ่มมี ขนาดเท่ากับประมาณเหรียญสิบหรือขนาดเท่าลูกมะนาวก็ค่อยใช้กระดาษพิมพ์กระดาษหนังสือพิมพ์หรือถุงพลาสติกห่อเพื่อป้องกันแมลงวันทองนะครับหรือแมลงศัตรูพืชของฝรั่งเนี่ยมากินนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นพืชประเภทหนึ่งถ้าเราเลือกสายพันธุ์ที่ไม่ใหญ่มากก็สามารถที่จะปลูกในกระถางได้แต่มีสายพันธุ์ต้นใหญ่ๆก็มีนะครับ คราวนี้มาดู ผลไม้อย่างที่ห้ากันบ้างครับ ผลไม้อย่างที่ห้าก็คือต้นทับทิมก็ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลประเภทหนึ่งที่คนนิยมปลูกนะแล้วก็ใช้ใบทับทิมติดตัวเวลาไปงานศพแบบนี้เป็นความเชื่อนะครับต้นทับทิมก็ถือเป็นไม้มงคลที่ควรปลูกไว้ในบ้านนอกจากจะให้ผลสดที่สามารถเก็บกินได้แล้วต้นไม้มงคลชนิดนี้ก็ยังมีสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ถ้าหากนำมาปลูกหน้าบ้านจะช่วยป้องกันอันตรายจากสิ่งไม่ดีให้พ้นไปครับส่วนใบทับทิมเมื่อนำมาพรมกับน้ำมนต์ให้กับ คนในบ้านหลังกลับมาจากงานศพก็ถือเป็นความเชื่อประเภทหนึ่งก็จะช่วยป้องกันภัยกับผู้นั้นอีกด้วยวิธีการปลูกก็นำเมล็ดที่สมบูรณ์มาปลูกลงในดินผสมปุ๋ยคอกดูแลรดน้ำประมาณสัปดาห์ละสามครั้งแล้วก็อย่าลืมใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยด้วยนะครับปีละประมาณสองครั้ง ต้นทับทิมก็จะออกดอกแล้วก็ออกผลสวยให้รับประทานได้ไม่ยากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วก็ลองหาต้นทับทิมมาปลูกกันดูนะ คราวนี้มาถึงต้นสุดต้นสุดท้ายแล้วต้นไม้ต้นที่หกกันครับ หก ต้นพุทราพุทรานอกจากมีรสชาติที่ถูกปากแล้วเนี่ยก็ยังเป็นต้นไม้มงคลแทนสัญลักษณ์ของความประสบความสำเร็จอีกด้วย อีกทั้งยังช่วยเสริมทรัพย์และโชคลาภป้องกันอันตรายจากพวกไสยศาสตร์ต่างๆไม่ให้มาทำร้ายคนในบ้านได้ครับซึ่งวิธีการปลูกก็นำเมล็ดไปแช่น้ำหนึ่งคืนมาผสมในกระบะใส่ปุ๋ยคอกผสมแกลบแล้วก็เพาะเมล็ดทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวันรากงอกก็นำไปปลูกลงในดินที่มีความสมบูรณ์รดน้ำเป็นประจำเช้าเย็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราปลูกต้นพุทราเนี่ยก็สามารถที่จะนำหามารับประทานได้นะถ้าออกผลแล้วเราก็สามารถที่จะนำมารับประทานได้แล้วก็ถือว่าเป็นผลไม้มงคลอีกประเภทหนึ่งที่ปลูกในบ้านได้นั่นเองครับ แล้วท่านผู้ฟังปลูกผลไม้ประเภทไหนอยู่ครับที่ปลูกในบ้านแล้วก็นำสามารถที่จะนำมารับประทานได้ก็สามารถที่จะแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับกับผลไม้ยืนต้นหรือเป็นผลไม้ที่ปลูกแล้วก็ใช้ ในการรับประทานสามารถปลูกในพื้นที่ที่ไม่มากในรั้วบ้านได้แบบนี้ เชื่อว่าถ้าเกิดเราปลูกผลไม้หลายอย่างเนี่ยเราก็สามารถที่จะเก็บมาผลมารับประทานแทนข้าวได้หลายมือแล้วก็ผลไม้หลายอย่างก็คือเราสามารถที่จะหามารับประทานจากสวนหรือจากพื้นที่ในบ้านได้ก็อย่างน้อยแน่ๆเลยก็คือปลอดจากยาฆ่าแมลงเพราะเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ แต่เราก็ต้องดูแลก็ถือว่าก็ต้องใช้ความรู้เป็นองค์ประกอบในการดูแลผลไม้ยืนผลไม้เหล่านี้นะครับแล้วสุดท้ายก็จะได้ผลไม้มารับประทานนั่นเองวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับหกผลไม้ยืนต้น ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ